ตอนนี้ทุกคนอยู่กับซีรีส์ เอ ไอ and Data Driven Productivity พัฒนาทักษะในยุคของ เอ ไอ และ Data Driven ในซีรีส์เนี่ยครับจะพูดถึงการเอาข้อมูลเนาะที่เราเห็นอยู่ทุกๆวันนี่แหละนะครับ จะทำยังไงให้ข้อมูลนั้นน่ะช่วยหา Insight หรือช่วยสร้างคุณค่าในงานของเราเนาะให้ได้มากขึ้นนั่นเอง กับสองครับอันนี้เป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรงก็คือตัวของ เอ ไอ ใช่ไหมคิดว่าหลายคนก็น่าเคยใช้กันแล้วแหละในการใช้ถามปกติกันนะครับ แต่ถ้าอยากให้ เอ ไอ เนี่ยมันเน้นเก่งเฉพาะด้านมากขึ้นล่ะ มาช่วยงานของเราได้มากขึ้น เออจะใช้งานของเขาได้ยังไงกันนั่นเอง ผมมิปปังกรเจียมตนนะครับ เจ้าของเพจ Data Cookie และทำงานในตำแหน่ง Sales System Executive บริษัท Nestle Thailand นะครับ ก็ใครสนใจเนาะอยากจะเรียนรู้นะพวกทักษะ Data ทักษะ เอ ไอ เนี่ยก็ฝากติดตามเพจ Data Cookie ด้วย รวมถึงเพจของทาง FutureSkill ด้วยนะครับ ที่มีคอร์สออนไลน์เยอะมากมายเลยนะครับ ที่ทุกคนสามารถไปเรียนรู้กันได้ ในซีรีส์เนี่ยครับจะมีอยู่ทั้งหมด หก อี พี ด้วยกันนะครับ เยอะเลยนะนะครับ อี พี แรกเนี่ยจะเป็นพูดถึงเรื่องของพื้นฐานของ เอ ไอ และ Ethics นะหรือหลักจริยธรรมนะครับว่าเฮ้ย เอ ไอ เนี่ยมันมีที่มาได้ยังไงล่ะคำตอบของน้องเขาอ้างอิงจากอะไร และมีจุดเสี่ยงอะไรบ้างนะครับที่เราใช้ เอ ไอ เนี่ยแล้วอาจจะเจอกันได้ อี พี ที่สองครับจะลงลึกมากขึ้นในลักษณะงานของ Time and Task Management นะครับถ้าคุณต้องเป็นคนที่ต้องคอยจัดการ Meeting ใช่ไหมมีประชุมออนไลน์นะครับแทนที่เราจะไปเขียนอีเมลเนาะหรือถามเพื่อนร่วมงานเราเนี่ยว่าเฮ้ยเราว่างวันเวลาไหนล่ะจะ meeting นะครับก็สามารถให้ เอ ไอ เนี่ยสามารถเข้าไปอ่านตารางทุกคนได้ และสามารถ book หรือจองออนไลน์ได้แบบอัตโนมัติเลยนะครับว่าจะให้ meeting เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ถ้าทุกคนต้องว่างเหมือนกัน อี พี ที่สามครับ เอ ไอ Power Presentation อันเนี้ยหลายคนน่าจะถูกใจนะ เพราะมันเป็นงานที่คนต้องทำใช่ไหมไม่ว่าเป็นการสร้างสไลด์นะครับในการ present เนี่ยแทนที่เราจะอดหลับอดนอนนะต้องมาเขียนสไลด์เอง draft สไลด์เองนะครับก็ให้ เอ ไอ เนี่ยช่วยขึ้นโครงได้นะว่าจากหัวข้อนี้จะให้สไลด์เป็นยังไงแล้วบ้าง หรือนะครับจะให้ เอ ไอ เนี่ยช่วยสร้างสไลด์ทั้งหมดเลยก็ทำได้เช่นเดียวกัน ใน อี พี ที่สี่ครับ เอ ไอ Assistant for Marketing ตัว อี พี เนี่ยจะเป็นการลงลึกเฉพาะงานด้านของ Marketing กันบ้างละ สมมุติผมต้องการทำ campaign plan เนาะในช่วง Double Day เนี่ยแทนที่ผมจะต้องไปแบบ research เองใช่ไหมสร้างเขียนนะครับตัวของแคมเปญเอง ไปสร้าง ad เองในตัวของ Facebook เนี่ยเป็นต้น ผมก็สามารถให้ เอ ไอ นะครับช่วยไป research เองก็ได้ สร้าง campaign plan เองก็ได้นะครับว่าอยากให้แคมเปญเนี่ยสร้างเป็นยังไงนะครับมีรูปแบบเป็นแบบไหน หรือแม้กระทั่งสร้าง implement plan ได้ก็ทำได้เหมือนกัน อี พี ที่ห้าครับ Dashboard With ตัว Excel ตัวเนี้ยครับโดดจากเพื่อนหน่อยนะก็คือจะพูดถึงว่าสมมติเรามีข้อมูลอยู่ในไฟล์ Excel เนี่ยยิ่งเฉพาะข้อมูลเชิงตัวเลขนะถ้าผมมีโจทย์ทุกท่านว่าเฮ้ยลองไปวิเคราะห์ซิว่ายอดขายของบริษัทเราเป็นยังไงเราบ้างนะครับก็ดูยุ่งยากหรือดูซับซ้อนใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยมันจะมีสื่ออยู่แบบหนึ่งนะที่สามารถแปลงข้อมูลที่มันดูซับซ้อนที่มันดูเข้าใจยากเนี่ยให้มันเห็นภาพได้มากขึ้นก็คือการสื่อสารผ่านรูปภาพนั่นเองซึ่งใน อี พี นี้ครับจะพูดถึงเรื่องของการว่าเฮ้ยกราฟแต่ละกราฟนะครับใน Excel สร้างได้ยังไงนะครับแดชบอร์ดที่ดีควรต้องมี layout แบบไหนเลือกกราฟแบบไหนนั่นเองและ อี พี สุดท้ายครับ เอ ไอ Transformation อี พี เนี่ยจะพูดถึงถ้าสมมุติเราต้องการจะใช้ เอ ไอ ละต้องการจะใช้ตัว เอ ไอ สำหรับงาน Marketing ใช่ไหมต้องการใช้ เอ ไอ สำหรับการไปทำ Time and Task Management เนี่ยแล้วเราจะมีวิธีการสื่อสารหรือวางแผนองค์กรเราวางแผนทีมเราได้ยังไงกันล่ะจะพูดถึงเรื่องของแผนครับว่าในระยะเวลา เก้าสิบ วันหรือ สาม เดือนเนี่ยเราควรต้องทำอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ เพื่อให้องค์กรเราเนี่ยสามารถใช้ เอ ไอ แล้วมีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนั่นเองซึ่งทุกคนนะครับจะเจอกับผมใน อี พี ที่หนึ่ง สี่ ห้า และ หก นะ อี พี ที่หนึ่งครับ Fundamental เอ ไอ and Ethics พื้นฐานของ เอ ไอ และการใช้ เอ ไอ ได้ถูกต้องและปลอดภัย อี พี เนี่ยจะพูดถึงว่าที่มาของน้องเขาเนาะทุกคนเคยสงสัยไหมว่าเฮ้ย เอ ไอ เนี่ยมันหาคำตอบให้กับเราได้ยังไงกันที่มาของน้องเขาคือยังไงนะครับผมก็จะมาพูดหรือมาแชร์ใน อี พี นี้กับข้อที่สองครับเราใช้ เอ ไอ แล้วเนี่ยแน่นอนมันมีความเสี่ยงใช่ไหมแต่คนลองติดตามข่าวนะครับมีข้อมูลรั่วจากการใช้ เอ ไอ ใช่ไหมครับแล้วถ้าเราต้องการจะใช้น้องเขาล่ะจะมีวิธีการป้องกันหรือมีวิธีการลดผลกระทบจากการใช้ เอ ไอ ได้ยังไงกันก็จะมาแชร์ใน อี พี นี้นั่นเองซึ่งใน อี พี เนี่ยครับสิ่งที่ท่านจะได้ไปนะก็คืออันดับแรกครับเราจะเข้าใจคอนเซ็ปต์พื้นฐานเลยครับว่า Gen เอ ไอ เนี่ยมันคืออะไรและที่มาของน้องเขามันหาคำตอบมาได้ยังไงกันกับข้อสองครับเราจะลงมือทำกันเนาะเราใช้ เอ ไอ อย่างตัว DeepSeek นะครับตัวของ Nano Banana เพื่อเป็นการเรียนรู้นะครับ on the job training เลยเนาะว่าเฮ้ยที่เราคุยมาเนี่ยเราไปใช้งานได้ยังไงกันล่ะก็แนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยลองเรียนรู้แล้วก็ทำตามไปพร้อมกันนะอันที่สามนะครับอันนี้เป็นหัวใจของ อี พี นี้เลยก็คือการตั้งคำถามผ่านสิ่งที่เรียกว่า prompt เคยไหมครับว่าเราได้โจทย์เหมือนกันนะครับทำพร้อมกับเพื่อนเรานี่แหละนั่งข้างๆกันเลยแต่พิมพ์ถามเราเข้าไปแล้วได้คำตอบหรือผลลัพธ์ที่ไม่เหมือนกันนะครับสิ่งนี้ที่สามารถลด scope หรือลด gap ตรงนี้ได้นะว่าคำตอบเนี่ยต้องไปในแนวทางเดียวกันนะก็คือการตั้งคำถามผ่านสิ่งที่เรียกว่า prompt นั่นเองและสุดท้ายครับจะเป็นการเช็คข้อมูลเนาะว่าเฮ้ยถ้าสมมตินะครับ เอ ไอ ให้คำตอบมาแบบนี้เราเช็คข้อมูลได้ยังไงล่ะนะครับว่าข้อมูลนั้นน่ะมันถูกต้องหรือเปล่าเป็นเป็นสิ่งที่เราคิดหรือเปล่ากับสองคือวิธีการดูหรือเช็คนะข้อมูลที่เป็นพวก defect ต่างๆใช่ไหมนี้เริ่มมีเทรนในการหลอกลวงนะครับผ่านตัว เอ ไอ แล้วเหมือนกัน คอร์สนี้เหมาะกับใครครับ ก็เหมาะกับทุกท่านนะที่อยากจะลองใช้ เอ ไอ เนาะมาช่วยในงานของเรานะครับ โดยเฉพาะงานที่ค่อนข้างจะเฉพาะทางนะ อย่างเช่นเฮ้ยเราต้องการจะมาสร้างสไลด์นะครับ สร้างไฟล์รูปภาพอย่างเงี้ยครับ ก็จะมาเรียนรู้กันเนาะว่าพวก เอ ไอ พวกเนี้ยนะครับ แต่ละตัวเด่นได้ตรงไหนนะครับ ใช้งานได้ยังไงบ้าง กับสองครับก็คือองค์กรนะครับที่อยากจะลองเอา เอ ไอ เนี่ยมาลองปรับใช้ในบริษัทของเรา แทนที่จะทำงานในลักษณะเดิมๆนะครับ ใช้นะครับหลักการของคนมาตัดสินใจเป็นหลักเนี่ยก็อาจจะใช้เรื่องของ Data กับ เอ ไอ เนี่ยมาช่วย support นั่นเอง ตัวโปรแกรมที่เราใช้งานกันนะครับก็จะเป็นโปรแกรมต่างๆใน เอ ไอ นะอย่างเช่นตัว Gemini นะครับ Nano Banana ตัวของ DeepSeek เนี่ยก็แนะนำให้ทุกท่านลองใช้งานไปพร้อมกันนะ เพราะว่าทุกตัวนะครับมีเวอร์ชันฟรีนะครับที่คนสามารถลองใช้งานกันได้ ซึ่งในคลาสเนี่ยครับจะแบ่งหลักๆเป็น ห้า chapter ด้วยกัน chapter แรกนะครับจะพูดถึงพื้นฐานก่อนเลยว่าอะไรคือ Gen เอ ไอ ล่ะ และที่มาของคำตอบเนี่ยเขาคิดมาได้ยังไงกัน ส่วนใน chapter ที่สองครับจะพูดถึงประโยชน์และความเสี่ยงละ โดยผมจะเน้นในเรื่องของความเสี่ยงเป็นหลักนะ ว่าการใช้ เอ ไอ เนี่ยมันมีความเสี่ยงอะไรบ้าง แล้วเรามีวิธีการยังไงบ้าง เพื่อลดปัญหาตรงนี้ หรือลดผลกระทบจากความเสี่ยงของ เอ ไอ นั่นเอง chapter ที่สามครับจะพูดถึงหัวใจหลักของ อี พี นี้เลยก็คือการตั้งคำถามด้วยสิ่งที่เรียกว่า prompt นะครับ อะไรคือ task context example รวมถึงตัวอย่างของการเขียน prompt นะว่าเขียนยังไงในแต่ละลักษณะของงาน chapter ที่สี่ครับ เราเรียนภาคทฤษฎีกันมาแล้วใช่ไหมก็จะพาไป walk through หรือพาไปใช้ เอ ไอ จริงๆเลยนะครับว่าเอ้ยที่เราเรียนกันมาเนี่ยการตั้งคำถาม prompt ใน DeepSeek นะครับในตัวของ Nano Banana เนี่ยเขียนกันยังไง และวิธีการตรวจเช็คเนาะคุณภาพของงานของน้องเขาหรือตรวจสอบความถูกต้องเนี่ยมี framework อะไรบ้าง และสุดท้ายครับจะเป็นการสรุปใจความสำคัญนะว่าที่เราคุยมาทั้ง สี่ chapter เนี่ยเราคุยเรื่องอะไรกันบ้าง และมี point ตรงไหนบ้างที่ผมอยากจะฝากทุกท่านไป recap ต่อนั่นเองแล้วถ้าพร้อมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ chapter ที่หนึ่งนะ พื้นฐานของ Gen เอ ไอ และหลักการเช็คความถูกต้อง